สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถขุดขนาด 12 ตันนะของยี่ห้อ CATERPILLAR มาแนะนำให้ชมกันนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะฮะก็จะเป็น CATERPILLAR รุ่น 312D นั่นเองนะฮะลูกค้าครับตามชื่อต้นคลิปของเราเลยแล้วก็เป็นตัวดีที่เป็นตัวซีเรียลสูงเลยนะลูกค้าครับตัวนี้เนี่ยเป็นรถตัวดีนะฮะที่เป็นปี 2013 นะครับลูกค้าครับผลิตปี 2013 นะซึ่งถ้าเกิดจะให้เทียบเจ้าตัวนี้เนี่ยกับรถที่ขายที่สุดมือตัว CAT บ้านเรานะลูกค้าครับเขาจะเทียบเท่ากับเจ้าตัว CATERPILLAR 312D2 บ้านเรานั่นเองนะครับแต่ว่ารถบ้านเราเนี่ยจะเป็นรถที่ประกอบผลิตที่จีนแล้วก็นำมาขายในไทยนะฮะแต่ว่าตัวนี้ก็คือจะเป็นรถที่ผลิตแล้วก็นำเข้าจากญี่ปุ่นทั้งคันเลยแน่นอนเรื่องสเปคเนี่ยไม่มี drop นะฮะจัดเต็มนะครับตัวนี้นะครับสังเกตได้ง่ายเลยคือหัวเก๋งของเขาเนี่ยจะเป็นหัวเก๋งดำแบบนี้นะครับลูกค้าครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็น D-Dog ตัวแรกเนี่ยจะเป็นหัวเก๋งสีเหลืองนะครับลูกค้าครับดูง่ายๆเลยนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้สเปคมาค่อนข้างดีเลยนะฮะเอาใจลูกค้าสายลงบ่อลงเลนนะครับเป็นสเปคใบแท็กใหญ่แบบนี้นะครับนี่ลงบ่อลงเลนเนี่ยสบายๆไม่มีจมแน่นอนนะครับนี่หล่อๆสวยๆ boom arm รอยร้าวรอยดามไม่มีนะครับลูกค้าครับอ่ะเดี๋ยวเราดูแผงหม้อน้ำด้านข้างกันนิดนึงนะครับนี่เชื้อเปิดออกมานะครับ นี่แผงหม้อน้ำสวยนะฮะมีตัวเปิดปิดฟิวส์แบตเตอรี่ติดมาให้เรียบร้อยตามสายเครื่องจักรของ CATERPILLAR เลยนะครับนี่หล่อสวยหม้อกรองอากาศหม้อแบตเตอรี่มีมาครบนะฮะตัวนี้นะครับนี่หล่อๆสวยๆนะครับ CATERPILLAR นะฮะกล้องหลังมีมาให้เรียบร้อยนะฮะรถปีใหม่แน่นอนเซตตรง safety จัดเต็มนะครับตัวนี้นะครับนี่ CAT 312D นั่นเองนะครับนี่นะฮะปั๊มแห้งสวยนะครับนี่จุดรั่วซึมไม่มีแห้งๆกริบๆเลยโอลิงนะฮะไม่มีรั่วนะฮะตัวนี้นะครับนี่ด้านข้างก็จะมีช่องเก็บของติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับเพื่อเก็บพวกกระบอกจาระบีและบุ้งกี่สำรองก็เก็บตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ดีมากพร้อมบวกพร้อมลุย boom arm รอยร้าวรอยดำไม่มีนะฮะแล้วก็ตรงบุ้งกี่แน่นอนจะมีตะขอยกน้ำหนักติดมาให้เรียบร้อยเลยตามสไตล์รถขุดจากญี่ปุ่นนะครับนะบุ้งกี่สวยนะฮะเนื้อเต็มแบบนี้เลยรอยทะลุรอยฉีกขาดไม่มีนะครับอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูภายในกันลูกค้าครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปดูเครื่องยนต์กันต่อนะครับนี่เปิดเข้ามาชึบภายในนะฮะตรงเท้าของเขานะฮะจะมีตัวสลับ control นะฮะติดมาให้เรียบร้อยเลยตัวนี้นะครับนี่มีตัวสลับ control มาให้พร้อมนะฮะซึ่งรถปีใหม่รุ่นใหม่เนี่ยก็จะมีมาให้ทุกคันเลยนะครับถ้ารุ่นเก่าไม่มีนะเวลาสลับ control แต่ละทีเนี่ยต้องมานั่งไล่สายนะลูกค้าครับเสียเวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยแต่ว่าตัวนี้ไม่ต้องนะฮะเปิดฝาหมุนวาล์วแป๊บเดียว5วิ10วิก็ใช้งานรถต่อได้แล้วนะครับถือว่าดีมากๆนะฮะตัวนี้อึ๊บอ่ะขึ้นไปด้านบนนะครับสภาพภายในก็จะประมาณนี้หน้าจอจะเป็นหน้าจอสีแบบใหม่หมดและสวยงามดูง่ายใช้งานง่ายพวกแอร์การทำความเย็นก็มาลุยนะฮะมาเย็นพร้อมลุยพร้อมใช้เลยตัวนี้นะครับนี่สวยๆนะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองกดตัว test ปั๊มกันจะลองแบบรอบต่ำสุดให้ดูนะลูกค้าครับนี่นะฮะ ลอยได้นิ่มๆสบายๆนุ่มๆนะฮะนี่ไม่ต้องเร่งเครื่องช่วยเลยนะครับถือว่าแรงปั๊มเนี่ยยังทำงานได้แรงดีมากๆนะครับตัวนี้นะครับ control นะครับใช้งานได้ครบดีปกตินะครับนี่นะฮะพร้อมบวกพร้อมลุยนะฮะเดี๋ยวเรามาลองตัวเดินกันบ้างนะครับชึบถอยหลังนะฮะ ปกตินะครับเดินหน้า บิดตัวทีละข้างนะครับนี่ก็สู้แรงได้ดีมากๆเลยตัวนี้นะครับมาพร้อมบวกพร้อมลุยปั๊มแรงตัวเดินแรงแอร์เย็นพร้อมลุยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราถัดไปด้านหลังกันต่อลูกค้าครับแล้วก็เดี๋ยวเปิดฝาเครื่องดูในส่วนของสภาพเครื่องของเจ้าคันนี้กันต่อนะครับผมไปตัดไปเลย นี่นะครับผมถัดขึ้นมาด้านบนนะลูกค้าครับอันนี้ผมก็ทำการเปิดฝาเครื่องยนต์รอไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของเจ้าตัวนี้นะเขาก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์4สูบเทอร์โบนะครับลูกค้าครับตามสไตล์รถขุด 12 ตันเลยนะครับเป็นเครื่อง4สูบเทอร์โบนะแล้วก็รหัสเครื่องของเขาเนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ CATERPILLAR รหัส C 4.2 นั่นเองนะครับนี่วางสวยแบบนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวพาดูสภาพเครื่องใกล้ๆกันก่อนนะครับ ครับสภาพเครื่องของเจ้าคันนี้นะบอกได้เลยว่าแห้งๆสวยๆนะลูกค้าครับจุดรั่วซึมไม่มีนะตัวนี้นะครับแล้วก็เสียงเครื่องเนี่ยก็ทำงานได้แน่นดีปกติเลยมีเสียงสายพานแอร์ดังนิดนึงนะแต่ว่าตัวนี้ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมไล่จัดการเก็บให้เคลียร์ให้นะครับเพราะรถเพิ่งมานะยังไม่ได้ทำอะไรเลยพาดูแบบดิบๆเลยนะลูกค้าครับนี่นะฮะโดยรวมถือว่าสวยนะครับตัวนี้นะครับนี่ปิดฝาก่อนนะครับชึบนี่สภาพด้านหลังฝาเครื่องก็สวยนะครับตัวนี้นะครับหลังคาสวยนะครับ แพร control นะฮะมอเตอร์สวิงบอกได้เลยว่าแห้งสวยเดียวมากเช่นเดียวกันจุดรั่วซึมไม่มีนะจ๊ะตัวนี้นะครับนี่หล่อๆสวยๆเลยแห้งกริบนะครับบอกเลยนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นการพาชมนะฮะสภาพรอบคันสภาพเครื่องสภาพภายในแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะของเจ้าตัว CATERPILLAR 312D Dog คันนี้นะครับก็ได้เกิดท่านไหนที่ดูแล้วสนใจนะครับก็สามารถโทรเข้ามานะฮะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าได้ต่อเข้ามานะอาจจะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันเลยพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขาแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะฮะได้ดูได้ชมทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับอันนี้บอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันจุดรั่วซึมไม่มีนะฮะตัวนี้นะครับแล้วก็พวกเสียงเครื่องปั๊มตัวเดิมของเขาเนี่ยทำงานได้แน่นระบบครบแรงดีหมดเลยเอาไปเนี่ยพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับคันนี้นะค่าตัวก็ไม่แพงด้วยล้านนิดๆเท่านั้นนะฮะก็จะตัว 312D Dog นะฮะเป็นตัวปีใหม่หัวเก๋งดำแบบนี้ไปเลยไปใช้งานได้แล้วนะครับถ้าเกิดท่านใดสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับสำหรับท่านใดที่ดูแลชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดนะครับสินค้าตัวใหม่ของเรานะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ